ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ แอบเข้ามาเล่นในห้องน้ำมังลีอย่างนี้นี่เลยมาเป็นห้องน้ำในตังนางออกว่านางเองมา ก็เรียกร้อยไปแต่กันไปหกพันสองร้อยแปดสิบบาทโอ้ยชื่นใจชื่นใจโอ้ยอามาอากงขอบคุณขอบคุณเฮ้ย
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel อ่าวันนี้อ้วก็จะมาเล่นเกมสาวทั้งกันเว้ยเอ้ยงบพันกว่าบาทก็เล่นกันไปจากกลางไปเว้ยวันนี้แม่งขอทุงมาไล่กำไรสักเล็กเล็กน้อยๆก็มามาอย่างไงมาปุ๊บ scatter จะเข้าเลยหรือจะเข้าเลยหรือเราเข้าหรือเปล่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 าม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 าให้อ้วนหน่อยเว้ย เฮ้ยวันนี้ขอตังไปกินเชียงชุงหน่อยเว้ยวันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์เว้ยเล่นต้องบ่ายโมงกันเลยทีเดียวนะทุกคนมาเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยไม่มาไอ้สัส มาไหมมาไหม scatter ขออีกดอกนึงแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยลุกไม่เคยเลยเลยไม่เป็นไรเว้ยไปไป อ่าวันนี้ก็มางบฟังหนึ่งเล่งเบกทีละยี่สิบบาทกันไปเลยเว้ยเออเออเอ้ยอย่างนั้นนะฮะร้อยกว่าบาทมาเลี้ยวเฮ้ยสุดยอดเลยสองร้อยแปดสิบโอ้ โห สุดยอดไปเลยยัดเป็ดไอ้มาเลยก็มาลีก็มาลีก็มาลี อืม สุดยอดมันล่ะเออหลีเกี่ยวอ้วกไม่มีภาครับรองรับประกันกันเลยอ่าสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกันด้วยนะกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel วันนี้แอดมินก็บอกมาอีกแล้วว่าสาวทั้งกำลังจะแตกเลยเอ้ย ขอแตกไปเรียบร้อยเรียบร้อยกันเลยขอตั้งกินเชียงชุงทั้งนี้ทั้งหน่อยกันเลยมาจากกันต่อไปดีไปรีอ่าสำหรับคงที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกันด้วยถ้าเกิดใครอยากลิงแล้วไล่ตังแบบว่านี่ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วไปสมัครกันเลยเลยแองมิงสาวๆสวยๆเลย รอบริการหรืออยู่เออมีโปรโมชั่นลีๆด้วยนะสำหรับลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่าก็ตามมาฝากกลางร้อยฝากกลางร้อยไว้มามาลุงกังต่อยังไงสาวตั้งเอ้ยขอตั้งสองสามพังสิวะมามาเลยขอตั้งสามพังก็พอไปกินเชียงชุงกับได้ฟังเพลง ฟังเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเว้ยเออ มาสแกกเตอร์ยังไงอือหือหนังไอ้ก็ยากก็ยิงลำบักแสงเข่งมั้งเอาไปเลยหนึ่งมัก สองมักมา ยังไงวังนี้อ่า ตอนนี้ก็รีบสมัครกันมาเลยนะเฮ้ยมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าเอ้ยจากกันไปไม่ต้องผัวดเอ้ยมาจากกันเลย เอ้ยมาไหมมามาให้อ้วนหน่อยเลยอ้วนหน่อยเด้มาเอออย่างนั้นนะวิ่งมาต้องเข้าแม่งกูแทงยี่สิบบาทมึงอย่ามาที่บักสองบักซิวะ แม่งเอ้ยเป็นอย่างนี้ว่าก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยแม่งกลางอะไรมาสี่ร้อยเว้ยขออีกสักพังสองพังได้ไหมมาดิมานี่มาแล้ว scatter ยังไง scatter scatter เออลองเดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยแม่งไม่เคยไล่เลย มาอึบยังไงต่อลองนี้ มาแม่งไงไม่เข้าเลยมานั่งเลยตัวเกมมาแล้วมาต่อต่อขอต่อแม่งกูเบรกไปที่ยี่สิบได้สิบสองบาทสวนอยู่ฮะมามาอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวแม่งไงชมมาเสียว scatter scatter โอ้ยเลี้ยวลอยกันไปเลยแม่งมาเลี้ยว scatter ของลีเกี่ยวห่วงมาเลี้ยว เฮ้ย จากกลางใบจากกลางใบแม่งหลังจากไม่เข้าหลายดอกดอกนี้ว่ายังไง มาสี่หกบักแล้วเด้งไปอือแม่งเลยเล่งเยอะๆเลยเอาอย่าว่าบ่อยอย่าว่าบ่อยเอาหน่อยเว้ยเออ มาอีกไหม อือแม่งไอ้ลุงไม่เคยขึ้นเลย มา ปึ๊บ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 โอ้ยสีแรงโอ้โหห้าพันกว่าบาทนี่สัก ไอ้ ไอ้ เรียบร้อยแตกกันไปแองมิงบอกเลี้ยวว่าแตกมันก็แตกนี่มาอีกอย่างมาอีกเออไปอย่างนั้นเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไอ้สำหรับผู้คงเล่นใหม่หรือกำลังอยู่ตรงนี้รีบสมัครกันไปเลยเอ้ยบ่ายโมงครึ่งพอดีเลยต้องวัวเลี้ยงเอ้ยนี่แอบเข้ามาเล่นในห้องน้ำมึงลีอย่างนี้นี่เลยมาเป็นห้องน้ำในตังนางออกว่านางเองมา ก็เรียกร้อยไปแต่กันไปหกพันสามร้อยแปดสิบบาทโอ้ยชื่นใจชื่นใจโอ้ยอามาอากงขอบคุณขอบคุณเฮ้ย ฝากกันด้วยนะกับหลี่เกี่ยวฮวด Channel ไอ้ฝากกดไลค์กดถูกใจกด subscribe กดแชร์กันด้วยนะอ่าสำหรับไอ้ไลฟ์สดฝากกันด้วยนะหนึ่งทุ่มตรงของทุกวันเลยมาเจอกันเลยกับหลี่เกี่ยวฮวด Channel นะเว้ยเออวันนี้ก็เรียบร้อยกันไปโอ้ยกินเชียงชุงแบบ วี ไอ พี กันหน่อยเว้ยเรียกน้องๆ พี อาร์ เด็กดิ้งมานั่งสักสองสามคนเว้ยมาคุยเป็นเพื่อนหน่อยเว้ยเอ้ยเงาเงาคงสกสกเว้ยปกติเอ้ยเออเรียบร้อยกันไปมาฝากกันด้วยนะกับเกมค่าย พี จี ทีสู้ออฟแอคเทคหรือสาวทั้งของเรานั่นเองโอเควันนี้ก็เรียบร้อยกันไปหัวก็ต้องขอตัวไปขายกาแฟต่อสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ